เส้นทางนี้แม้ว่าฝันมันจะเลือนลางและมันคงง่ายที่ยอมแพ้ไปตัวตนของเราไม่มีฝังลึกลงในใจไม่มีวันที่มันจะเปลี่ยนไป
เอาล่ะก็กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ที่เคารพแล้วก็รักทุกๆท่านผมนะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม จี บี โฟร์ นั่นเองผม ก็คือ Gundam Breaker สี่นั่นแหละ ก็ช่วงนี้ผมนะก็มีการอัปเดตตัวละครเข้าใหม่ก็คือตัวของอ่า GQuuuuuuX Gundam ผมนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นกันดั้มหรือเปล่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวของ Gundam อี เอ็กซ์ ผมนะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาส่องตัวของอ่า GQuuuuuuX กันก่อนนะว่าอาการของตัวเนี้ยมันเป็นยังไงผม โอเค ซึ่งตัวละครตัวนี้ผมนะ ก็ผมไปฟาร์มมานิดนึง อันนี้เนี่ยผมจะใส่แบบว่าอ่าดูดเลือดแล้วก็เพิ่มเกียรตินิดนึงผมนะ ส่วน skill เนี่ยจะบอกว่าในส่วนของอ่า ศีรษะนะ เออเออจะบอกว่าเกมนี้มันดีอย่างนะ เพราะว่า คือทีมงานยังมีอัปเดตขึ้นมาผมนะ แต่อะไรแอนกับไอ้นิวเบเกอร์นี่ไม่มีอะไรอัปเดตเลยผมนะ เหมือนจะลอยแพไปละ อ่าในส่วนหัวผมนะของตัวละครเนี่ยจะมีแบบสองอ่าสองแบบนะ แบบแรกก็คือตัวแบบคล้ายๆกับอีวานอ่ะเออ ส่วนอีกอันนึงก็คือตัวที่เปิดตาผมนะ <laughs> เออซึ่งต่างกันอย่างไร อันแรกเนี่ยไม่มี skill ครับผม อันที่สองเนี่ยมี skill มาให้ก็คือตัวของโอเมก้าไซโคมิวนั่นเองครับผม ก็ถือว่าเป็น buff นะ buff system มาแหละ ส่วนหน้าอกก็ผมนะ ก็ผมก็จะใส่แบบรถ boost แล้วก็รถชาร์จผมนะ ปืนตัวนี้มันรถชาร์จได้ด้วย คืออันเนี้ย ผมจะใส่แบบว่าใช้ skill ของมันเลยนะ คือจะไม่เปลี่ยนนะผมนะ คือจะไม่เอาอะไรมาเพิ่มนะผมประมาณนั้น อ่ะส่วนแขนก็มี skill ผมนะก็คือโทมิโนสุเกะอ่าฮิตฮอกผม คือตัวนี้เนี่ยขวานของเขาอ่ะ มันไม่ธรรมดานะ เออ ถือว่าร้ายกาจอยู่ผม อ่า skill มีอยู่ข้างเดียวผมนะ <laughs> มีแค่ข้างขวาข้างเดียว อ่า อันนี้ไม่มีละ ข้างซ้ายไม่มีผมนะ ส่วนขาติดมาเองก็คือ skill ของ option option skill นะเป็น beam saber ผมนะ backpack เป็นอ่าผู้เข้าใส่ผม เป็น option skill เหมือนกัน ปืนไม่มี skill ติดมานะ อ่ามีอยู่นี่ ก็คือไรเฟิลยิงเร็วผมนะ ปืนก็มีแบบอย่างเดียวผมนะเนี่ย ไม่มีอาวุธอย่างอื่นนะ ส่วนอาวุธเนี่ยจะมีสองแบบก็คือ อันแรกก็เป็น beam saber นะ อันที่สองก็เป็นโทมิโนสเกะ เป็นขวานผม damage ค่อนข้างดีเลยนะ สูงอยู่ แล้วก็มีโล่ผมนะ แล้วก็ในส่วนของ skill น่ะมีประมาณนี้เลยผมนะ เนี่ยมีสองอย่าง ก็ใส่ประมาณนี้นะของผมอ่ะ เออ อันนี้ ส่วนห้า Awakening เนี่ยพลังตื่นนะ หรือก็คือ อ่าผมใส่เป็นเพิ่ม damage แล้วกัน <laughs> อันนี้ใครจะใส่อะไรก็แล้วแต่นะ แต่ผมใส่เป็น damage แล้วกันนะผมนะ ส่วน option skill มีสองอย่างผมนะ ที่ติดมา เพราะงั้นเมื่อผมวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ย ตัวนี้นี่มันแทบจะไม่มี อ่าไม่มีเรียกว่าไงตัวเร่งตัวเร่งฮิตเลยนะ ก็เลยคิดว่าน่าจะ น่าจะไปทางถ้าเราเล่นแบบเดิมๆไม่แบบไม่บิวเลยนะ น่าจะไปทางอ่า ระยะเวลา ผลโจมตีต่อเนื่องกับทำลายน่ะ คือต้องยื้อให้ได้นานที่สุดอะประมาณนั้นผมนะเออก็เลยออกมาเป็นประมาณนี้อ่า น่าจะรอดอยู่ผมนะเลือดนี่ประมาณ เลือดที่มีตอนนี้คือหกแสนนะหกแสนเก้าก็น่าจะเอาอยู่ผมนะ อ่ะ พื้นที่ก็ประมาณนี้ผมโอเคเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่า อ่ะ ลงอันนี้ผมลงเงาไปไปนิดนึงนะคือเงาของภาคนี้มันดูมันดูสู้นิวเบเกอร์ไม่ได้ยังไงไม่รู้แฮะ แต่ก็ไม่เป็นไร แล้วก็อยากจะบอกว่าช่วงนี้มีกิจกรรมด้วยผมนะกิจกรรมเรื่องของอ่า ทีม ปรับแต่งทีมหุ่นวิเศษยิ่งยวนผม อันนี้ก็เริ่มตั้งแต่ที่สิบแปดเดือนมีนานะถึงวันที่หนึ่ง อ่าเดือนเมษายนผม ก็แข่งกันได้กุดอ่ากุดอะไรกุดบิลเดอร์อ่า ก็ลงไปแล้วหนึ่งตัวผมนะ โอเค
ミッションカンいらっしゃいま。
ถ้าเราจะเลือกเล่นนะผมนะก็จะลองทดสอบด่านฟาร์มผมนะอ่าด่านนี้แล้วกัน ทำลาย Monolith เอส พี ผม ระดับนิวไทรน่าจะไหวนะ ลงอ่าบิลเดอร์มุดด้วยอันนึงอ่า เซตนี้เลยนะผมไม่ได้ไม่ได้อัพ skill เสริมเข้ามานะ น่าจะรอดอยู่ ลองลุยดู โอเคจะบอกว่าตัวนี้นี่ยังอัพไม่เต็มนะก็คือยังยังขาดเรื่องของอาวุธกับ อ่าพวกปืนกับดาบอะมันอัพไม่เต็มผมเพราะงั้น ยังรีดยังรีดประสิทธิภาพได้ไม่สุดอะประมาณนั้นนะผมนะเดี๋ยวไปทดสอบดู ด่านฟาร์ม ยอดนิยมด่านหนึ่งสักกัน คือมันไม่มีตัวเลี้ยงตัวเลี้ยง combo ไงตัวนี้เราต้องยื้อยื้อให้ได้นานที่สุดผม เราก็จะเร่งด้วยการใช้อานุภาพปืนนี่แหละ เร่งเกตไป ตอนที่มันหมดแล้วก็เข้าไป ต่อยอืม ใช้ โอ พี skill ช่วยผมนะ จนกว่าหลอดจะเต็ม หลอดเต็มปุ๊บเราก็ยื้อต่อ คือมันค่อนข้างจะเสียเวลานิดนึงนะมันจะมันจะเร่งเร่ง combo ขึ้นมาช้านิดนึงเนี่ย แต่ว่าใกล้จะถึงสามร้อย combo แล้ว แต่วันนี้เราก็ใส่ skill ไปผม ลง อี เอ็กซ์ ไปด้วยนะผมอะ แล้วก็ยื้อต่อผมนะตอนนี้ combo ขึ้นมาละสามร้อย ยื้อไปก่อน ยื้อจนกว่าจะได้ buff ผมนะ อืม อันนี้ยื้อยื้อ combo ผมนะหมดปุ๊บแล้วก็พุ่งใช้ โอ พี skill ไปก่อน พยายามเลี้ยงเกตไว้ผม มันด่านนี้มันจะมืดหน่อยนะ เพราะงั้นอาจจะเห็นไม่ชัด อ่ะเราก็เลี้ยงเกรดต่อผมนะ พอเกรด พลังตื่นมาผมนะใช้ช่วย อืม โอเค เก็บเกรดไปผม ถ้าชาร์จผมนะอันนี้ผมว่าแรงนะ ของขวานเนี่ย รอเต็มครับเก็บเกรดต่อ ต้องเลี้ยงเกรด แรงนะครับผม อืมไอ สะบัดเป็นหนึ่งที่เออ <laughs> เป็นปืน อันนี้คือแบบเดิมๆไม่มี skill อื่นมามาแทรกเลยนะ ตัวละครเดิมๆผมนะ เกรดเต็มแล้วเนี่ย เกรด เอ็กซ์ ติงครับผมนะ ลอง เอ็กซ์ ใส่โมเดลิกดูผม
今がチャンスや。一気に攻めるで。
นี่ แรงไหมเป็นแสนอะ อืม รวมไม่ธรรมดาผมนะ เราเลี้ยงเกียรติจนถึงจะเก้าเก้าเก้าร้อยคอมโบผมนะ มันก็จะเล่นสบายละ ถ้าถึงเกรดประมาณนี้สบายผม
今は攻撃しても無駄や。チャンスを待つんや。
เก้าร้อยแล้วผมนะนี่ วันนี้ก็ เล่นสบายละเขาได้บัฟแล้วไง เราใช้ท่าตัวของนี่มาด้วยก็ได้นะ ไอเรียกว่าอะไรอะท่าของไอ โอเมก้าไซโคมิวซิสเต็มของเขาอะ
私の力じゃ勝てないの？
พยายามยื้อเกตไว้ อืม
油断した。
พอคอมโบมาถึงเนี่ยมันก็ไวผมนะบอดเราตายไปแล้ว
私の力じゃ勝てないの？
สะบัดไปหนึ่งที่ตาย เนี่ยเล่นเล่นละเล่นสบายละอันนี้คือเราพยายามตีให้โดนศัตรูก็พอผมนะ ส่วนอาร่าเนี่ยมันต้องทำลายศัตรูไงถึงจะ เนี่ยมันถึงจะเต็มเกียรติทำลายผมนะ โป๊ะเขาให้ เกียรติจะหมดแล้วผม เกียรติพลังตื่นจะหมด ตีไปอืม เอแล้วก็ใช้ท่าไซโคมิวต่อผมนะนี่ จริงจะใช้พร้อมกันก็ได้นะแล้วแต่ชอบอะ เนี่ย
シールド解除されたみたい。
แต่วันนี้ก็ตีครับ
攻撃のチャンスだね。
ทุบเข้าไป ทุบเข้าไป ชาร์จฟัน
あかん、これ以上は無理や。
อืม เนี่ยสบายสบายนะผมว่าตอนนี้สบายสบายอยู่
こんな
คือเล่นระดับนิวไทได้ผมนะเนี่ย แบบเดิมๆนะอืม วุ่นวายหน่อยนะเพราะว่า <laughs> มันเหมือนกับว่ามันแคบนะด่านมันแคบศัตรูมันเลยอยู่ใกล้ๆอ่ะมันก็ฟาร์มไวขึ้น โจมตี อืมนี่ จริงๆเราไปต่อ air combo ก็ได้แหละแต่มัน ถนัดไหมล่ะ เกตทำลายจะหมดอ่ะ เกตอืมมา เก็บไอ้ตัวเล็กๆด้วยนะเดี๋ยวให้ เหลือไอ้ตัวเล็กไว้หน่อย โอ้ก็ให้ เกตทำลาย ฟัน โอ้โหมันหนีไปได้ฮะ จังหวะมันกระแทก อืม เอาไปทีนึงรอมันลงมาก่อน นี่ ปากหงายไปซะ ชอบพานี่แหละ ว่าห้าขวานมันนี่แรงนะ ทีสองทีก็ตายแล้ว นี่เรียบร้อย ต่อไปก็อัดโมโนลิกแหละ
今がチャンスや。一気に攻めるで。
นี่ โปเขาให้ ชาร์จฟัน อืมเรียบร้อย บอส นี่ ไม่ถึงสิบนาทีนะ สลับนิวไทกับตัวนี้ บอสสามตัว อาจจะถึงก็ได้นะถ้าสู้บอส
どんだけ連携できるかが勝負の鍵や。
ฟันอืมหงายไปละ ซ้ำ นี่มีโอโหสกิลให้ใช้ก็ต้องใช้นะ
みんな。
ฟันอืม ไง สะบัดอีกทีนึงนี่ ซ้ำด้วยดาบ เนี่ยเลี้ยงเกียรตินะผม เกมนี้มันพยายามมันให้เราต้องเลี้ยงเกียรติอ่ะอืม จริงๆบางตัวไม่ต้องเลี้ยงก็ได้นะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มาสายนี้ มันก็จะมีอีกวิวหนึ่งของผมนะที่ไม่ต้องจำเป็นต้องเลี้ยงเกรด เออแล้วก็เจาะเกาะเอาประมาณนั้นเออ ถึงจะแรงไม่เท่าแต่มันก็เจาะเกาะได้ผมนะอืม เออซัดไป อยู่ข้างบนผมลงมาแล้วก็ซัดขึ้นไปอีกรอบนึง เออ <laughs> เออไงกระเด็น เกรดหมดละ อืมใช้ซิสเต็มโอเมก้า
こんなところでやられてまうなんて。
เออเมื่อกี้ผมไม่ได้ทันได้เลี้ยงแหละมันตายมัน อันนี้ละเออเลี้ยวบูตก เล่นได้อยู่นะ มันใกล้จะตายละ อืมตายหายไปละ เหลือแค่ตัวนี้ เหลือแค่ไอโอวาชิ คาสกิโอวาชิ โอ้เขาให้ คอมโบบูทมันตกมาเป็นเลเวลเจ็ดนะนะ เพราะผมไม่ได้โจมตีต่อเนื่องไง คือมันไหวแล้วแหละมาถึงขนาดนี้จำเป็นไม่จำเป็นต้องนี้แหละ อืม แต่เวลาจบแล้วมันไปสวยเฉยๆ อ่า สบายสบายแล้ว มันไม่มีอะไรแล้ว ฟาดอีกทีนึง เฮ้ย สักทีดูวะ อืม จบ นี่ S อยู่นะ จิวแควกจิวแควกกันดั้ม แบบเดิมๆ ฟาร์มนิวไทยได้ผมประมาณนั้น ไม่ได้อัพหลอดเลือดเต็มนะ นี่ ของนะผม เออเวลาไอ อันนี้ผมชอบนะ เวลาเวลามันอัปเดตทีไรแก้ไขทีไรเนี่ยมันก็ มีอะไรให้เราเรียกว่า ปรับปรุงขึ้นมาให้สะดวกขึ้นอ่ะเออประมาณนั้นนะผม นี่ไม่เอาผมนะ ไป เหลืออันเดียวผม เนี่ยอันไหนที่เราชอบนะเราก็สามารถจะ ล็อกตรงนี้ได้ผม อย่างเช่นไอ้ที่เป็นเป็นรูป แดงๆเนี่ยก็คือที่เรา บิวมาผมนะ ให้เราใส่ให้เราใส่อะไรอ่ะ ไอ้ builder boost อะไรสักอย่างผมนะอืม โอเคผมนะก็เป็นยังไงบ้างสำหรับ GQuuuuuuX Gundam ผมนะไม่รู้ว่าเป็นกันดั้มหรือเปล่าเขาชื่อมันเป็น GQuuuuuuX <laughs> อ่ะที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ผมนะ ก็ส่วนตัวเนี่ยก็คือถือว่าไม่ธรรมดานะคือตัวละครมันก็เล่นได้สนุกผมแล้วก็อ่าบิวเดิมๆของเขาผมนะก็คือเรียกว่า skill เดิมๆเนี่ยก็สามารถที่จะเล่นระดับ New Type ได้ผมนะแต่ไม่รู้ว่าจะเล่นได้ทุกด่านหรือเปล่านะแต่ว่าถ้ามีเพื่อนเนี่ยยังไงมันก็เล่นได้ผม แล้วก็จากที่ลองเมื่อกี้นะเออท่าไหนที่ผมชอบที่สุดนะ อืมมันพูดยากพูดยากจริงๆอ่ะ แต่ถ้า system ของเขาเนี่ยเวลาใช้จะเป็นประมาณนี้นะสีมันออกจะขาวๆผมนะ เออแต่อาวุธที่ผมชอบก็คือขวานนะขวานเนี่ยเวลามันชาร์จฟันมันโอเคอ่ะมันหนักหน่วงดีผมนะแต่พูดถึงชิ้นส่วนที่ผมชอบน่าจะเป็นดาบมั้ง ดาบมันแปลกดีผมนะไม่เหมือนกับตัวอื่นนะเออ ประมาณนั้นนะผมโอเคสำหรับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็คงต้องว่ากันอีกทีนะแต่วันนี้ก็คงไม่เลยจะฝากละยังไงก็ขอให้คนสนุกการเล่นเกม จี บี โฟร์ ผมนะวันนี้ก็ขอตัวลาแต่เพียงนี้นะจ๊ะบ๊ายบายครับผม ก็ถือว่าเล่นสนุกดีผมนะไอตัวนี้เนี่ย ดาบสวยผมนะปืนสวย แต่ติดอย่างเดียวที่ผมแปลกๆก็คือตรงขาแหละเออตรงเท้าผมนะ เออประมาณนี้เลยผม อืม
ความรักที่เรามีอยู่ส่องประกายสาดไปที่ฟ้าฟ้าไกลโลกที่เจอตอนนี้แม้ว่ามันเลวร้าย ก็จะทลายลงไปด้วยรักที่เรามี